GaoGame กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่องของเรานะครับกับใครไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame วันนี้จะมารีวิวเกม Slam Dunk Mobile กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมุดมาที่เซิร์ฟไต้หวันเย้ผมจะมารีวิวครับตัวเซนเตอร์ที่ชูต3แต้มแม่นที่สุดนะครับผมฟังไม่ผิดแน่ๆครับเซนเตอร์ที่ชูต3แต้มแม่นที่สุดเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นตัวไหนครับผมตัวนี้เลยครับผมจิน โชอิจิโร่นั่นเองครับผมเป็นเซนเตอร์ที่ชูต3แต้มที่แม่นที่สุดในเรื่องเลยนะครับ พี่มันใช่เหรอตัวนี้มันจะเซนเตอร์เหรอฟังไม่ผิดแน่นอนครับเพราะว่าตอนเข้าชมรมใหม่ๆเข้าชมรมบาสใหม่ๆตอนปีหนึ่งนะครับผมจินมาด้วยตำแหน่งเซนเตอร์ครับผมนะครับแต่กลับถูกโค้ชบอกว่าเธอเล่นเซนเตอร์ไม่ได้หรอกนะผอมแห้งแรงน้อยอย่างนี้เธอจะเป็นเซนเตอร์ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าจินเนี่ยถูกมากิต้อนซะไม่เหลือชิ้นดีอะไรเลยครับแล้วก็ถูกโค้ชปฏิเสธไปนะครับว่าเธอไม่สมควรที่จะเล่นเซนเตอร์หรอกผอมแห้งแรงน้อยพละกำลังก็ไม่มีมีแต่ก้างนะครับผมพอจินถูกโค้ชปฏิเสธครับเขารู้สึกช็อกเป็นอย่างมากครับเพราะเขาคิดว่าตำแหน่งเซนเตอร์เป็นตำแหน่งที่เขาเล่นมาโดยตลอดแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดมากที่สุดนั่นเองครับแต่จินก็ไม่รู้สึกย่อท้อนะครับเขากลับไปซุ่มเงียบครับฝึกชูต3แต้มอยู่เรื่อยๆนะครับฝึกชูตแล้วชูตอีกชูต100ลูกชูตพันลูกชูตเป็นหมื่นลูกครับจนมันเข้าไปในสายเลือดของเขาครับจนเขาเป็นนะครับนักบาสที่ชูต3แต้มแม่นที่สุดและเป็นตัวหลักของไคนันเรื่อยมานะครับผมมีตอนหนึ่งครับที่โชคู่กับไคนันแข่งกันนะครับมิจจี้นะครับมิสอีนั่นเองครับจะชูต3แต้มนะครับเพื่อนๆในทีมโชคุก็กลับเชียร์กันสนุกสนานเชียร์กันออกหน้าออกตาว่า นี่แหละอัจฉริยะชูต3แต้มของเราเนี่ยแต่มิจจี้ก็ยังชูตไม่เข้าครับซึ่งแตกต่างจากนะครับจินนะครับที่ชูตเรียบๆง่ายๆนะครับเป็นวงโค้งสวยงามจนเข้าเกือบทุกลูกนั่นเองครับมันสอนให้เรารู้ว่านะครับผมว่าพรสวรรค์นั้นยังไงก็สู้พรแสวงไม่ได้นะครับผมมันสอนเราได้เยอะครับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมมันยังสอนให้เรารู้ว่านะครับอะไรก็ช่างนะครับใครจะเก่งมาจากไหนถ้าไม่ได้หมั่นฝึกฝนเนี่ยมันก็สู้คนที่ฝึกฝนตัวเองตลอดไม่ได้ครับการเล่นเกมนี้ก็เช่นกันครับมีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่ผมเบื่อแล้วพี่ผมไม่อยากเล่นแล้วผมไม่เก่งผมไปไหนไม่ได้เลยนะครับมันก็เหมือนกับจินเลยครับผมมันขยันฝึกซ้อมเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆครับแล้วสักวันน้องๆเพื่อนๆครับจะเก่งขึ้นมาเองครับผมนี่ครับ ตำนานของนะครับจินผู้นี้ที่ เป็นเซนเตอร์ที่นะครับชูต3แต้มแม่นที่สุดนั่นเองครับผม โอเคพูดมาซะยาวแล้วเดี๋ยวเราไปดู skill พื้นฐานของจินนะครับก่อนที่จะอัพเป็น skill ต่างๆกันในโหมดฝึกซ้อมไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับมาดูในโหมดฝึกซ้อมกันได้เลยครับผมสถานะบุกนะครับจินยังมีอยู่2 skill นะครับนั่นคือ skill 1ครับแล้วก็ skill ที่3นะครับส่วน skill 2ก็ไม่ได้มีอะไรส่งปกติครับแล้วก็ชูตปกตินะครับผมมาดูระยะการใช้ skill 1กันครับผม ประมาณนี้เลยครับโอ้โหเกือบครึ่งสนามเลยครับผมเรามาลองดูครับว่าใช้จะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับชูตลงไปแล้วนะครับสังเกตไหมครับผมนี่สังเกตไหมหลังจากชุดแล้วนะครับจะมีวงนะครับวงเหมือนรูปดาวสี่แฉกตรงนี้เห็นไหมครับเกิดขึ้นมา เพราะอะไรครับเพราะว่านอกจากจะชูตไกลแล้ว skill หนึ่งครับยัง mark จุดที่ชูตลงไว้ด้วยนะครับเมื่อเราไปอยู่ในวงนะมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการชูตลงเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ถือว่าโกงเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ สร้างได้กี่วงครับผมลองชูตอีกสักจุดดูครับ ลงนะครับผม โอ้โหสร้างได้สูงสุด2วงครับผมถือว่า skill นี้โกงใช้ได้เลยนะครับผมลองไปชูตนะครับชูตในจุดในวงอยู่นะครับมันจะมีจากสี ฟ้าก็จะเป็นสีม่วงครับผม นี่ครับผมหลังจากชูตไปเนี่ยวงก็จะหายไปนะครับแต่ว่าเราสามารถสร้างได้ใหม่ครับผม จำจุดที่ชูต นะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหนะครับมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ ชูตลงไม่นี่ขึ้นครับไปดู วงแรกนะครับ ที่ผม mark ไว้ นี่ครับผม โอ้โห ถือว่า โกงมากครับผม นี่ครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามีระยะเวลาเท่าไหร่นะเพราะว่าเมื่อกี้ใช้แล้วหายไปเหมือนกันครับผม skill 1ก็จะมีประมาณนี้ครับผมมาดู skill 2ครับ skill 2นะครับระยะการใช้นะครับ ข้างนอกเส้น3คะแนนเลยครับผมแล้วก็ถือว่ากว้างเยอะเหมือนกันนะครับลองใช้ดู เป็นการ step ไปทางขวานะครับแล้วก็ชูตนั่นเองครับผม มาทางซ้ายได้ไหมผมลองดูก่อน ซ้ายก็ได้ครับ เหมือนของนะครับโคงเละนะครับ เหมือนของโคงเละเลยนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ว่า step ของจินจะช้ากว่านั่นเองครับ นะครับskill ก็จะมีประมาณแค่นี้ครับสถานะการบุกผมว่า skill หนึ่งเนี่ย โกงสุดละ <laughs> ชูดไกลไม่แหนมแบบโอ้โห mark จุดไว้ด้วยนะครับผมลองดูอีกสักรอบหนึ่ง นี่ครับ เห็นแถบสีเขียวเนี่ยครับมันจะบวกเปอร์เซ็นต์นะครับการชูดเข้าด้วยนะครับโอ้โหถือว่า โกงเลยทีเดียวครับตัวนี้เอาไปดูสถานะ ลองเพิ่มเพื่อนดูสถานะตอน ที่เราส่งบอลให้เพื่อนดูครับ เพิ่มมา2 skill ครับ skill 1 skill 2เดี๋ยวผมลองใช้ skill 1ก่อน อ๋อ ระยะการใช้เหมือนของ skill 1เลยครับ ส่งบอลมาก่อน ส่งมา น่าจะเรียกบอลแล้วก็โดดชูตทันทีนะครับผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวพอระยะการใช้ เดี๋ยว หรือว่าใช้ข้างในนะ เดี๋ยวเราเพิ่มคู่ต่อสู้กันครับ อ๋อ เป็นการนะครับ รับบอลแล้วก็ส่งทันทีครับผมไม่เกี่ยวกับการชูตละอันนี้นะครับผม ส่งมากด skill หนึ่ง นี่ครับส่งบอลเร็วครับส่งบอลเร็วกลับคืน นี่ครับกดแล้วเป็นการตวัดบอลคืนเลยทันทีครับ นี่ครับผม นี่ครับเข้าใจละ นี่ครับเฟิร์ฟมาดู skill 2กันต่อ skill 2เป็นการรับบอลจากเพื่อนแล้วก็ชูต3แต้มทันทีครับกระโดดชูตไวเลยครับนี่ครับ ง่ายๆเลยเราลองปิดคู่ต่อสู้ดูก่อน ไปเอาบอลมาเพื่อน เฟิร์ส skill 2หลังจากไม่ได้ครองบอลนะครับ นี่ครับเป็นการรับบอลจากเพื่อนแล้วก็ชูตทันที นี่ครับถือว่าหลากหลายเลยทีเดียวครับมาดู ulti ครับ ulti ระยะการใช้ก็เหมือน skill 3ฐานะถือบอลเลยครับในสถานะถือบอลเลยครับ นี่ครับ ก็คงเหมือนคงเละครับที่ชู3แต้มนะครับ ulti ชู3แต้มนั่นเองครับผม ทวนนะครับ skill ของจินนะครับ skill พื้นฐานของจิน skill หนึ่งก็คือชูตนะครับจากวงนอกเกือบครึ่งสนามแล้วก็ mark จุดไว้นะครับว่าชูตลงจากตรงไหนแล้วไปอยู่ในจุดนั้นวงนั้นมันจะเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ในการชูตลงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ส่วน skill ที่3นะครับนั่นก็คือ เป็นการ step ไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้แล้วก็ชูต3แต้มครับนี่ครับ นะครับผมส่งมา step ไปทางซ้ายอันนี้ครับผม โอเคแล้วก็ skill หลังจากที่ไม่ได้ครองบอลนะครับต้องเพิ่มมาก่อนเป็นการ ตวัดบอลส่งกลับคืนนะครับ เดี๋ยว ส่งมา นี่ครับเป็นการตวัดบอลส่งกลับคืนมาอย่างรวดเร็วนะครับส่วน skill ที่2หลังจากที่ไม่ได้ครองบอลก็คือรับบอลจากเพื่อนแล้วก็ชูตทันทีนะครับเหมือนของคงเละนะครับประมาณนั้นโอเคคร่าวๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม skill ต่างๆของจินหลังจากที่ได้อัพแล้วมันจะพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนไปติดตามรับชมในการอัพ skill ของจินได้เลยครับผม โอเคครับมาดู skill ต่างๆก่อนที่จะอัพกันนะครับมาดู skill พื้นฐาน skill ที่1ครับที่ใช้แล้วจะมีวงขึ้นนั่นเองครับมาดูหลังจากที่อัพแล้วครับอันนี้ใช้5บัตรใบฝึกนะครับผม พอเราอัพแล้วนะครับ มันจะเพิ่มอัตราชูตแม่นขึ้นเมื่อเราอยู่ในวงครับ 10% เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราชูตเวลาเราอยู่ตอนว่างๆไม่มีใครประกบครับอีก 10% เลยนะครับ ถ้าอยู่ในวงที่เราสร้างขึ้นนะครับโอ้โหถือว่า โกงใช้ได้เลยทีเดียวครับ อัพแล้วไปดู อัพต่อครับอัพ step 3นะครับผมใช้10ใบฝึกนะครับผมนะครับการรบกวนเวลาอยู่ในวงนะครับ 15% เลยนะครับ แล้วก็ บวกนะครับอัตราการชูตแม่นอีก 20% เลยครับ ไม่รู้จะโกงยังไงแล้วนะครับ นี่ขนาดยังไม่สุดนะครับ ไปดูต่อนะครับว่าถ้าอัพไปจนสุดจะเพิ่มมากน้อยแค่ไหนครับผมไปดูครับ นี่ครับ อัพไปถึง step 4นะครับผม บวกนะครับ การกันการรบกวนนะครับ จากในวงที่เราอยู่นี่ครับผม 35% นะครับโอ้โหแล้วก็บวกชูตแม่นเวลาเราอยู่ในวงอีก 30% เลยครับโอ้โหไม่รู้ <laughs> ว่าจะโกงยังไงแล้วนะครับ หรือว่าโอ้โหสมกับเป็นราชาชู3แต้มนะครับของจังหวัดเลยครับ มาดู skill ต่อไปได้เลยครับ skill ที่เลเวลนะครับ rank C Cat นั่นเองครับตัวนี้ครับผม skill นี้นะครับจากปกติที่เราใช้คือ skill 3 ตอนฝึกนะครับคือการ step ไปด้านขวาด้านซ้ายแล้วก็ชู3แต้มครับผมหลังจากที่เราอัพแล้วจะแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนครับผมโอเคครับมาดูครับใช้5บัตรฝึกนะครับผม skill นี้นะครับ ชูตไกลมากยิ่งขึ้นครับ เกือบครึ่งสนามเหมือน skill 1นะครับจากปกติเรา step ซ้ายขวานะครับชูตตรงเส้น3แต้มพอดีนะครับอันนี้จะชูตกลางสนามนะครับเกือบครึ่งสนามนะครับผมไม่ใช่กลางสนามเนี่ย <laughs> เกือบครึ่งสนามแล้วก็วงชูตเนี่ยจะกระโดดสูงมากยิ่งขึ้นลอยตัว กลางอากาศนานยิ่งขึ้นแล้วก็วงของลูกบาสเนี่ยจะโค้งมากยิ่งขึ้นนะครับ มีหนำซ้ำยังสร้างนะครับ วงดาวแฉกนะครับนี่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ skill ที่3นะครับจากปกติมันไม่สร้างนะครับผมโอ้ถือว่าโกงใช้ได้เลยครับ skill นี้นะครับผมเดี๋ยวไปดู skill ต่อไปได้เลยครับ skill นะครับ อันต่อไปใช้10บัตรฝึกนะครับเป็นการหลอกชูตนะครับจาก เส้นเกือบครึ่งสนามแล้วก็เข้ามาชูตตรงเส้น3คะแนนนะครับผมนี่ครับแล้วก็สร้าง วงดาวแฉกด้วยครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะโกงขนาดไหนแล้ว โอ้โหหลอกชูตนะครับนี่จาก เส้น skill 1ครับผมกด2ครั้งนี่ครับผมแล้วมันก็จะหลอกชูตแล้วก็ step เข้าไปชูตในเส้น3คะแนนอีกรอบหนึ่งถือว่า เป็นการหลอกที่โอเคแล้วเพราะว่าชูตไกลก็ชูตไกลอยู่แล้วเนี่ย หลอกเข้าไปชูตในเส้น3แต้มอีก น่าจะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ชูต3แต้มอย่างเดียวแล้วครับตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปได้เลยครับผม skill ที่3นะครับ skill ตรงนะครับเลเวลนะครับ rank นะครับ B นะครับ B Bird นั่นเองครับผม skill นี้นะครับเป็น skill ที่ หลอกชูตใช่ครับหลอกชูต เป็นการรับชูตไม่ใช่หลอกชูตครับเป็นการรับชูตเหมือนตอนฝึกที่เรารับบอลแล้วก็ชูตเป็น skill ที่3ที่เราไม่ได้ถือบอลนะครับ เป็นการรับบอลแล้วก็ชูตขึ้นนะครับผมกระโดดชูตอย่างรวดเร็วครับ เป็นการอัพแล้วนะครับมันจะสร้างวงด้วยสร้างวงดาวแฉกด้วยจากปกติมันไม่ได้สร้างนะครับตอนที่ลองฝึกซ้อมดูนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ก็น่าจะกระโดดเร็วยิ่งขึ้นชูตแม่นมากขึ้นนะครับผมใช้แค่3บัตรฝึกเองครับ มาดู skill ต่อไปได้เลยครับ ปึ๊บ รับบอลปุ๊บกระโดดชูตรู้สึกว่าจะค้างกลางอากาศนานขึ้นแล้วก็ วงของลูกบาสเนี่ยจะโค้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ slow มากขึ้นนั่นเองครับ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเอาไปดู skill ต่อไป skill ที่ level rank A นะครับผม นี่ครับผมเป็นการ step 2รอบ นี่ครับผม step 2รอบ หลอกจะไปด้านขวา2รอบนะครับเป็น skill ที่3หลังจากที่เราครองบอลนั่นแหละครับ กด2รอบแล้วก็ step ไปด้านขวา2รอบหรือด้านซ้าย2รอบนั่นเองครับใช้5บัตรฝึกครับผม มาดูอันล่างต่อ นะครับผม หลอก jump shoot แล้วครับหลอก เหมือนหน่วงจังหวะไว้นะครับผม เห็นไหมครับปกติมันจะกระโดดชูตเลยแต่นี่จะหน่วงจังหวะไว้นะครับทำให้คู่ต่อสู้แบบ กะเวลายากขึ้นนั่นเองครับเหมือนจะกดค้างไว้ได้ด้วยนะครับ step นี้นะครับผม skill นี้นี่ครับผม ถือว่าหลากหลายมากครับเป็นตัว3แต้มที่แท้จริงเลย นะครับไปดู skill ต่อไปได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเหมือนกันแต่ว่า step กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สร้าง จุดวงกลมดาวแฉกด้วยนะครับผมนี่ครับ โอ้โหกระโดดไกลมากยิ่งขึ้นครับนี่ครับผม step มาไกลมากแล้วก็ชูตแม่นขึ้นสร้างดาวแฉกด้วยนะครับผม โอเคครับมาดูเลเวลต่อไปครับเลเวลS นั่นเองครับ rank S นะครับผม มาดูครับอันนี้เป็น skill ส่งนั่นเองครับ นี่ครับส่ง จากปกตินะครับที่ว่ารับบอลปุ๊บส่งปั๊บนะครับ step พื้นฐานนะมาดูครับผม อันนี้ใช้แค่2บัตรฝึกคงไม่มีอะไรนะครับวิ่งไปแล้วก็ส่งบอลคืนทันทีแค่นั้นเองครับผม ต่อไป อ๋ออันนี้หันหลัง ส่งบาสโดยไม่มองครับผม look no pass นั่นเองครับในภาษาการ์ตูน ไม่มีอะไรครับ2บัตรฝึกครับผมสุดท้ายแล้ว อ๋อส่งบอล2มือนะครับใช้3บัตรฝึกนี่คงไม่มีอะไรครับผมแค่นั้นเองง่ายๆครับสำคัญสำคัญก็จะเป็นพวก skill ที่เอาไว้ชูตมากกว่าครับผมมาดู skill ulti ครับผม ก่อนอัพแล้วก็ว่าเก่งแล้วนะครับพออัพแล้วจะเป็นยังไงมาดูครับผมใช้5บัตรฝึก ก็น่าจะแบบ ชูตได้แม่นยิ่งขึ้นการรบกวนมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็สร้างจุด mark ด้วยจุด mark ค่าไม่ตายน่าจะจุด mark ค่าไม่ตายนะครับผมดูดาวแตกต่างจาก skill shoot ปกติเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ชูตเล่น3แต้มวงนอก อย่างชัดเจนเลยครับเพราะว่า skill ทุกอย่างเนี่ยไม่มี2แต้มเลย นะครับผม skill ต่างๆเนี่ยส่งผลด้านการชูต3แต้มอย่างเดียวเลยครับผมถือว่าเป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งเลยครับเพราะว่าชูต3แต้มโคตรไกลเลยครับ เกือบครึ่งสนามครับ ไม่ได้ว่าชูตได้อย่างเดียวเป็นตัวหลอกที่แบบจะส่งให้คนอื่นทำคะแนนได้ด้วยครับถือว่าเป็นตัวที่น่าเก็บมากเหมือนกันครับตัวหนึ่งเอาไว้ ทำคะแนน3แต้มลองจาก มิจจี้ดีไม่ดีอาจจะดีกว่ามิจจี้ด้วยครับ ต้องรอดูครับว่าเข้าไทยแล้วลองเล่นแล้วจะเป็นยังไงครับผมโอเคครับหลังจากที่อธิบาย skill คร่าวๆของจินแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของจินนะครับของต่างประเทศกันครับว่ารูปแบบการเล่นเขาจะเป็นยังไงครับไปติดตามรับชมได้เลยครับผม โอเคเข้ามาดูไฮไลท์จินนะครับของเซิร์ฟไต้หวันกันครับผม ทีมของจินก็จะมีนะครับจินเป็นตัวชู3แต้มมีอาคางิกับสกุริงิเป็นตัว rebound ครับผม จำชูแล้ว ฝั่งจินได้นะครับ จินดำๆมองชูตเข้าไปในวง2แต้มไม่เข้าครับผมสกุริงิ rebound ได้นะครับผมจินลองรอ3แต้มอีกแล้วไม่ลงครับ ถือว่าใช้ดูจากไฮไลท์แล้วถือว่าใช้ยากพอสมควรนะครับเพราะว่าชูต2-3แต้มเนี่ย 2-3 ลูกแล้วไม่ลงครับผมนอกจากจะ ว่างจริงๆอย่างนี้ครับว่างจริงๆถึงจะลงแต่ก็อยู่ในมุม2แต้มครับเพราะว่าในการ์ตูนเนี่ยจินเป็นตัวที่เชื่องช้านะครับโดนสกุลงิเนี่ยไล่ตบหลายรอบมาก นะครับผมผมว่าด้วยความที่มันโกง3แต้มเนี่ยแต่มันก็ทดแทนนะครับมาด้วยความเชื่องช้านะครับผม สมดุลเกมมันเป็นอย่างนั้นนะครับผม ชู3แต้มไม่ลงเห็นไหมครับถือว่า ชูดลงยากพอสมควรนะต้องรูแน่นจริงๆครับแล้วก็หาที่ว่างจริงๆครับผม ประโยชน์ของจินดูจากไฮไลท์เนี่ยเหมือนจะต้องอยู่ในวงให้มากที่สุดวงที่สร้างครับผมเพราะว่าผมดูมาแล้วชู3แต้มหลายรอบมากแต่ไม่ลงสักทีลองจากตรงกลางตรงนี้ลงละเห็นไหมครับว่างจริงๆครับถึงจะลง ตอนนี้จินสร้าง วงดาวแฉกไว้ตรงกลางหนึ่งวงละไม่รู้ว่าเขาจะได้ใช้อีกไหมนะครับวงนี้นะครับมาดูไฮไลท์ต่อครับผมตอนนี้ทีมจินนำ5-4แล้วครับ สกุนีฝั่งตรงข้าม rebound ได้แล้วก็ส่งให้คงเล่ชุดลงไปนะครับผม จะเน้นเรื่องจินนะครับผม ตัวอื่นจะไม่ค่อยพากนะครับมาดู step จินจินเขาก็ด้อมๆมองๆอยู่นะครับ ทางนี้เขาก็ ช่วยทำแต้มไปครับนำ7-6และทีมจินนะครับทีมจินป้องกันอยู่ตรงนี้ นะครับส่งคงเละนะครับผม ฝั่งเขา rebound ได้อีกแล้วคงเละชุดโดนบล็อกได้ครับผม ส่งคงเละชุดเนี่ยโดนบล็อกอีกแล้วนะครับผมส่ง อาคางิ ส่งให้งิงิส่งให้จินจินชุดนี่ครับถือว่าก็ยากนะครับผม ไม่ได้ใช้ง่ายๆเลยครับผม ผมไม่รู้ว่าตัวไฮไลท์ของต่างประเทศเกมนี้ไม่รู้ว่าจินเขา อัดรูนมากน้อยแค่ไหนครับหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยอยู่ในวงนะครับดูใช้ อยู่ในวงก็ยังไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่าโดน กันไว้นะครับผมนี่ครับ ชุดเป็น10ผมเห็นลงไป1ลูกแค่นั้นเองครับผม ดูต่อนะครับผมจะนับว่ามันลงสักกี่ลูกฮะจินจินมีคนบังให้ลงแล้วครับ นี่ สร้างวงไว้แล้วนะครับ1จุด ผมว่าต้องใช้คนใช้ต้องฝึกอย่างช่ำชองมากครับเพราะว่า step จินเนี่ยมันไป2 step ได้นะครับมันจะต้องกล่าวว่า2 step ตรงไหนเนี่ยแล้วไปลงตรงวงพอดีนะครับผม เพราะบางทีเนี่ยมันเลยวงไปเนี่ยมันก็โอกาสที่จะลงมันก็ยากนะครับ ตรงนี้นะครับทีมเขากระโดด ชูตไม่ลงครับผมส่วนนี้ฝั่งจิน rebound ได้ ก็ดอมๆมองๆจะชูตตรงกลางอีกหรือเปล่า step ไปทางซ้าย2รอบแล้วไม่ลงเห็นไหมครับ สกงี้ต้องใช้ทำให้ตายเลยครับไม่งั้นแต้มจะไม่ห่าง เป็น14-8ไปแล้วนะครับผม ชุดดำๆมองๆจีนประกบอยู่ ตามมาแล้ว 11-14 นะครับ ดูซิว่าจินจะชู3แต้ม ได้อีกกี่รอบลงไป2แล้วนะครับนี่ครับผม ลงแล้วเป็นอีก3ลูกแล้วครับ สร้างไว้2วงใกล้ๆกันก็ดีครับเผื่อ step ไปด้านขวา2ครั้งเนี่ยมันจะไปลงวงพอดีนะครับ กันไว้ดีกว่า ผมไม่รู้ว่าเขาคิดแบบผมหรือเปล่านะครับคนที่เล่นอยู่ตอนนี้ นะครับเพราะว่าถ้า up step แล้วมันจะกระโดดไป2รอบใช่ไหมครับเนี่ยมันจะกะยากนิดนึง ถ้าสร้างไว้สัก2วงเนี่ยเผื่อไว้ครับ step 2รอบ อันนี้ใช้ทำไม่ตายละ ถ้าไม่ตายก็คล้ายๆของคงเลยครับก็ถ้าติดแล้วก็คงลง 100% นะครับสร้างวงที่3มาแล้วนะครับผม นี่บล็อกได้ไหมบล็อกไม่ได้นะครับผม มาดูครับว่าเขาจะ step ไปตรงจุดที่เขาทำไว้2วงได้ไหมนะครับผม มาดูอันนี้เขาชูดกลางสนามไม่ลงเหมือนกันครับผม โอเค ไปไปมามาหลังจากที่ดู skill เนี่ยแต่ว่าจะเทพแล้วเนี่ยมาลองดูจริงๆเนี่ยอาจจะ ฝึกแล้วก็ให้มันชำนาญหน่อยนะครับเพราะว่าดูแล้วจะอาจจะใช้ยากนิดหนึ่ง นี่ก็ step ไม่โดนวงอีกเหมือนเขา <laughs> เหมือนผมคิดว่าเขาจะตั้งใจ step ให้ลงวงให้ได้อะแต่ก็ step เข้าไปข้างในอีกนะครับผม เรามาลองลุ้นช่วยครับว่าจินเขาจะชูต3แต้มลงกี่ลูกนะครับผมเขาชูตลงไป3แต้ม3แต้มลงไป3ลูกแล้ว ดูจากรูปแบบเกมเหมือนเขาจะสเต็ปลงวงให้ได้นี่ครับ เนี่ยลงพอลงเลยครับผมถ้าอยู่ในวงเนี่ย มีดาวแฉกใหญ่ขึ้นมาอีกแสดงว่ายิ่งเข้าไปอยู่ในวงนั้นน่ะ ยิ่งช่วยให้ชูตลงมากยิ่งขึ้นครับ เห็นไหมครับดาวจะแตกต่างกัน เหมือนเขาจะไปทางนั้นให้ได้อะ ไม่ลงครับผมไม่ถึงสเต็ปไปไม่ถึงวง ทางนี้ชูดลงไป เดี๋ยวต้องรอมาไทยกันนะครับเพราะว่าต้องลองเล่นในด้วยตัวเองก่อนครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าความคิดเขาเป็นยังไงนะครับเราต้องลองเล่นจับเองแล้วก็ดู passive อะไรต่างๆแปลเป็นภาษาไทยครับถึงจะดูง่ายกว่านี้นะครับโอเคครับจบไปแล้วครับเกมนี้ชนะไป 27-21 นะครับผมโอเคครับการรีวิว skill นะครับต่างๆแล้วก็ step ต่างๆของจินนะครับง่ายๆนะครับพอคร่าวๆนะครับพอให้เข้าใจแบบคร่าวๆนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกับการรีวิวอดีตเซนเตอร์ที่ชู3แต้มแม่นที่สุดนั่นเองครับจินนั่นเองครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้เก๋าเกมขอขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย